เจริญธรรมสำนึกดีมีใจและทุกพี่น้องทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
วันนี้ขวัญนะคะ ขวัญไพยิน จิตอาสาสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มากับน้อง
เจี๊ยบค่ะ ชื่อจันยาจุมจีตค่ะ สร้างกลิ่นศีลค่ะ เป็นเตรียมจิตอาสาสวนสองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาพี่น้อง ไปชมรายการ ทบทวนธรรมหรรษา
ค่ะ
พาพ้นทุกข์
ใน พ้น พ้นทุกข์
<laughs> เอาใหม่รายการ
ทบทวนธรรมหรรษา
ทบทวนธรรมหรรษา พาพ้นทุกข์ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูพี่น้องจิตอาสาแต่ละท่านแต่ละท่านว่าให้ความสำคัญกับ
พาพ้นทุกข์ บททบทวนธรรมค่ะ
อย่างไรและบททบทวนธรรมมันคืออะไรน้องเจี๊ยบ
มันคือปัญญาปาพ้นทุกข์ที่สร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกที่สุดในโลก
ค่ะ
เป็นคัมภีร์ชีวิตที่ทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ค่ะ
ใช่ค่ะที่อาจารย์กลั่นมาจากพระไตรปิฎกดังนั้นเนี่ยอย่างในชีวิตขวัญเนี่ยตั้งแต่เรียนรู้จากแพทย์วิถีธรรมมาก็ไม่เคยขาดบททบทวนธรรมนี้เลยเพราะเวลาทุกข์ใจเมื่อไหร่เนี่ยบททบทวนธรรมจะขึ้นมาปุ๊บเลย ขึ้นมาปุ๊บเลยนะคะแล้วก็มันจะสามารถทำให้ใจเราทุกข์น้อยลงคือเบาบางน้อยลงใจเราจะเบามากขึ้นแล้วน้องเจี๊ยบเราเป็นไงบ้างใช้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้ยังไงบ้าง
ข้อที่จะใช้เวลาที่มันมีวิบากเข้า
อืม
ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมามันแสดงว่าเราทำมาทั้งหมด
เราทำมาใช่
แล้วสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราทำมา แล้วนอกจากเราทำมา
อืม
สิ่งที่เราได้รับอ่ะมันแค่ส่วนหนึ่งเอง
อืม
เรา
น้อยนิดเอง
น้อยนิดเองเราทำมาเยอะกว่านั้นมาก
เออ
ค่ะ ประมาณนั้น
ค่ะและทีนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าบททบทวนธรรมนี้ทำให้น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
ทำให้หนึ่ง
หนึ่ง ปัญญามีปัญญามากขึ้นค่ะ
มีปัญญามากขึ้นทุกวันทุกวันจริงไหม
จริงค่ะ
จริง
อย่างน้อยก็ลดทุกข์ได้
ปัญญาที่ถูกต้องถูกตรงคือดับทุกข์ใจคือใจมันทุกข์น้อยลงนะคะมีปัญญามากขึ้นมีญาณปัญญาแตกฉานในการทำลายทุกข์
ใช่
เพิ่มความผาสุกในชีวิตข้อ2ค่ะน้องเจี๊ยบ
ปัญหาทุกปัญหาจะคลี่คลายแล้วก็เบาบางได้ค่ะ
จริงไหม
ใช่
ปัญหาอะไรคลี่คลายบ้าง
ก็เวลาที่เรามีปัญหาสมมุติว่าอย่างน้อย
อืม
ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เรามีอยู่แก้ไม่ได้ เราก็ไม่ทุกข์ใจ
อืม
เราก็แก้ทุกข์ที่ใจได้
เออ อืม
แก้ปัญหาข้างนอกไม่ได้ ก็แก้ปัญหาที่ใจได้
และปัญหาสุขภาพเคยมีไหมเวลาป่วยใช้บททบทวนธรรม
มีค่ะ
เช่น
เวลาเรา เกิดแบบ ป่วย ถ้าเกิดว่าที่ป่วยที่เราป่วยเราก็เป็นโรค ปกติที่เป็นโรคที่คนอื่นก็เป็นก็คือหืดหอบ
อืม อืม
เราก็ แล้วก็คือสิ่งที่เราทำมาเราก็รู้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เราไปโดนโน่นโดนมีดโดนอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
มันทำให้รู้ว่าเออเราก็ทำมาแล้วเราก็ได้ยินดี
อืม
ที่ได้ใช้ค่ะ
อืมยินดีชดใช้ไปนะคะเนี่ยปัญหาทุกปัญหาคลี่คลายนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใจที่ทุกข์ร่างกายที่เจ็บป่วยนะคะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามา
ใช่ ใช่
ในชีวิตเราในเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจมันก็จะคลี่คลายเพราะใจเราไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดๆแล้วนะคะจะคลี่คลายเบาบางนี่แหละค่ะคือธรรมะนี้คือปัญญาดับทุกข์ คือคาถาดับทุกข์วันใดวันหนึ่งที่สามารถทำลายกิเลสความยึดมั่นถือมั่นแห่งทุกข์ได้นี่คือปัญญาที่ใช้ในการพัฒนาจิตวิญญาณให้ดีงามนั่นเองและผาสุกที่สุดในโลกค่ะวันนี้ขวัญกับ
เจี๊ยบค่ะ
จะพาพี่น้องไปดูว่าพี่น้องจิตอาสาแต่ละท่านเนี่ยใช้บททบทวนธรรมในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะและแต่ละท่านเนี่ยใช้กันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขวัญกับน้องเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปดูตามพวกเราไปนะคะ
ค่ะตามไปเลยค่ะ
อ๋อ สิ่งที่เราได้พบคือสิ่งที่เราทำมา รับแล้วจะได้บทไป
นับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เราเราต้องเริ่มปฏิบัติค่ะ
ค่ะ ใช้เวลาเกิดผัสสะเวลาผัสสะกระทบเนี่ยบททบทวนธรรมจะผุดขึ้นมาช่วยชีวิตทุกครั้งเลยทำให้ชีวิตเนี่ยผาสุก จาก ผัสสะเดิมซึ่งเราแต่ก่อนเราไม่มีบททบทวนธรรมมาช่วยเราจะทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่พอมีบททบทวนธรรมมาช่วยลองดูนะพี่น้องบททบทวนธรรมเนี่ยช่วยให้ชีวิตผาสุกแม้ท่านจะอยู่ในผัสสะที่เหมือนเดิมค่ะ
ใช้ค่ะใช้บทที่ว่า สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาคือตัวเองเป็นคนพูดหยาบค่ะพูดหยาบกับลูกก็เลยได้รับตอบแทนจากลูกแบบนั้นนะคะแต่ก็ไม่เครียดค่ะเพราะว่ารู้ตัวว่าเราทำอะไรลงไปลูกเอาเป็นตัวอย่างก็เลยได้รับผลกระทบแบบนั้นสาธุค่ะ
สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา ทำดีไว้ก่อนค่ะ
ใช่เลยเวลาทุกข์ใจต้องใช้คำนี้เกิดสิ่งใดจงท่องไว้กูทำมา
สิ่งที่เราได้รับก็คือสิ่งที่เราทำมาค่ะงั้นเบิกบานแจ่มใสดีกว่าค่ะ
ใช้สิคะแน่นอนเลยบททบทวนธรรมนะตรงนี้ตรงที่ว่า ทำดีเต็มที่เหนื่อยเต็มที่ไม่มีอะไรคาใจไม่เอาอะไรเบิกบานแจ่มใสดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดในโลกคือ คบและเคารพมิตรดี ไม่โทษใครใจไร้ทุกข์ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติค่ะ
ใช่ค่ะ ข้อที่ใช้อยู่ประจำก็คือทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติค่ะ
ใช้ข้อที่ว่าเวลาทำดี ไม่มีเวลาทำ เวลาทำชั่วมีเวลาทำจะทำพอคิดถึงคำนี้เมื่อไหร่จะละอายใจที่จะไม่มาค่ายค่ะ และทุกอย่างที่อาจารย์สอนก็คือทำดีอย่างเดียวค่ะ
อยากได้สิ่งใดต้องคิดสิ่งนั้นกับเครียดนะคะถ้าคิดดีก็ต้องได้ดีถ้าคิด ร้ายก็เพื่อนก็ต้องคิดร้ายกลับมาค่ะ
ใช่สิสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาค่ะ
ใช่ค่ะใช้ทุกงานที่ทำเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ขาดสติถูกไหมคะเพราะฉะนั้นบททบทวนธรรมเราต้องใช้ทุกงานที่เราทำค่ะ
ใช้ค่ะพี่มันจะใช้ข้อแรกในบททบทวนธรรมเลยนะคะ เรื่องการเข้าใจผิดของเรากับผู้อื่น เราต้องระลึกรู้ว่ามันคือวิบากกรรมเขา วิบากกรรมเรา แก้ไขได้ด้วยการทำดีไม่มีถือสาไปเรื่อยๆ แล้ววันใดวันหนึ่งข้างหน้าในชาตินี้หรือชาติอื่นๆสืบไปความเข้าใจผิดนั้นก็จะหมดไปเองนี่คือบทเต็มนะคะ แต่พอพี่มันจะใช้ถือว่ามันเร็วขึ้นมาในแต่ละวันอัตโนมัตินะคะ มันเป็นการล้างทุกอัตโนมัติเลย เราก็มีความรู้สึกว่า ความเข้าใจผิดของเรากับผู้อื่นน่ะ ไม่เป็นไรนะคะ สักวันหนึ่ง นะคะ เมื่อวิบากเราหมดมันก็หายไปเองประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บททบทวนธรรมเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อให้ใจไร้ทุกข์ครับผม
ทำดีเต็มที่ทุกวันก็สุขใจเต็มที่ได้ทุกวัน อยากให้ทุกคนลองใช้แล้วจะสบายใจค่ะ
ทำดีให้มากๆค่ะเพื่อให้ดี ชิงออกฤทธิ์แทนร้าย แล้วก็ให้โดยที่ไม่คิดจะเอาจากอะไรจากใครให้ได้
ค่ะก็ใช้อยู่นะคะ บททบทวนธรรมในชีวิตประจำวันนะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอะไรก็ได้ ดูที่มันดูถูกใจเราก็ได้ ไม่ถูกใจเราก็ได้ แต่ให้มันออกมา ให้ดูแล้วมันไม่ใช่ติดดีนะคะ ให้มันว่างานนั้นจบไปหรือเป็นดูที่เรียบร้อยไปวันวันวันโดยที่ไม่คิดอะไรมากเราก็เลยทำดีได้ไปใจเย็นข้ามชาติค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราดับทุกข์ใจได้ก็ไม่มีทุกข์อะไรที่ดับไม่ได้ค่ะ
ใช้แน่นอนเลยค่ะ นี่เป็นคัมภีร์ชีวิตที่ใช้มาตั้งแต่เริ่มเรียนรู้จากพวท ตอนนี้คือคัมภีร์ดับทุกข์นะคะ สิ่งที่ขวัญท่องไว้เป็นประจำคือ กายนี้มีไว้เพื่อดับทุกข์ใจเท่านั้นกิจอื่นนอกจากนี้ไม่มี ค่ะ รอบนี้ขวัญก็มาอยู่กับ
ป้ารวมค่ะร้อยแสงศีลสวนปานบุญสองค่ะ
ดีค่ะเชิญปานบุญสงค่ะ
ค่ะ เรามาดูว่าการใช้บททบทวนธรรมในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นฐานนี้เป็นฐานรับแขกใช่ไหม
ต้อนรับกับแขก
ต้อนรับขับแขกคือฐานลงทะเบียนนะคะ มาดูซิว่าเอ๊ะอยู่ในฐานลงทะเบียนอยู่ในฐานที่ต้อนรับแขกไปไทยมา
ค่ะ
จะเจอผัสสะอะไรแล้วจะใช้บททบทวนธรรมข้อไหนล้างยังไงนะคะแล้วเกิดผลยังไงนะคะ เดี๋ยวให้
ป้ารวมพูดก่อน
ป้ารวมพูดก่อนป้ารวมถือไมค์เลยค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยป้ารวมไม่รู้จักบททบทวนธรรมอะค่ะ ก็จะ เอาจริงเอาจังอยากได้ดั่งใจ ส่วนมากก็จะเห็นหน้านิ้วคิ้วขมวด <laughs> หน้าดำคร่ำเครียด
หน้านี้
<laughs> พอมีบททบทวนธรรมเนี่ย เราก็เข้าใจนะคะเราเข้าใจว่าฐานจิตของแต่ละคนเนี่ย ไม่เท่ากัน
อืม
เราก็เมตตาให้อภัยไม่ถือสาก็จบ
อืม
ทีนี้อันนั้นคือสำหรับผู้เข้าค่ายนะคะแต่สำหรับทีมงานค่ะทีมงาน <laughs> ทีมงานเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรกันนะคะแต่จริงๆแล้วเรามีผัสสะกันเกือบทุกวัน <laughs> ส่วนมากป้ารวมจะไม่ถือสาก็คือพอเรารู้ว่าฐานจิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันแตกต่างกันเราก็ให้อภัยไม่ถือสาเมตตาก็จบ
อืม ทีมงานกันเอง อืม ค่ะ
ทีนี้มันจะมีบทอยู่หนึ่งการกระทำเดียวกันมันล้านเหตุผลใช่ไหมคะแต่
อืม
บางทีเพื่อนเข้าใจผิดไปแล้วแต่เราก็ยังเบิกบานได้
อืม อืม
ให้น้องรีพูดต่อ <laughs> เพราะว่ามันมีผัส
พี่ลิน
อันนี้ไม่ได้โดนพาดพิงนะโดนพาดพิง
สะเกิดขึ้นจริง ไม่ได้โดนพาดพิงแต่ว่า
พี่ลีพักพิงเอาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะปกติตัวเองเหมือนว่าเหมือนป้ารวมบอกนะคะว่าต่างคนต่างก็มีล้านเหตุผลแต่ณตรงนั้นที่เราทำงานด้วยกัน
อืม
แต่ถ้าเหมือนว่าคนนู้นจะเอาแบบนี้คนนั้นจะเอาแบบนี้คือมันก็จะมันไม่ลงตัวหรอกค่ะมันก็จะเถียงกันอยู่นั่นแหละฉะนั้นเราก็ต้องวางแล้วก็เอามติหมู่
อืม อืม เออ อืม
นะคะเราก็จะใช้มติหมู่ส่วนมากเราจะคือส่วนใหญ่คือทุกครั้งนั่นแหละแต่ทำอะไรก็ใช้มติหมู่ว่าเราต้องทำแบบนั้นนะต้องทำแบบนี้แล้วก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ตรงนั้นด้วยค่ะถึงตัวเองจะบอกอุ๊ยถ้าทำแบบฉันนี่จะดีกว่านี้นะอะไรเราก็วางเพราะเราเจอสัตบุรุษบอก
อืม อืม
ในการที่ว่าจะทำงานร่วมกับผู้อื่นอะไรแบบนี้เราต้องใช้มติหมู่นะคะเราจะได้ทำงานด้วยความราบรื่น
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่ว่าเราทำงานร่วมกันพอเจอภาษาปุ๊บ สำหรับตัวเองนะคะสภาวะตัวเอง
อืม
ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คิดค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เปล่งวาจาออกมาพอเราไม่เปล่งวาจาเราก็ไม่เกิด ผัสสะกันนะคะเพราะว่าคิดเอ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็คิดพอเพื่อนให้เหตุผลเหมือนที่บอกว่าร้านทุกคนมีความ
ค่ะ <laughs> หนึ่งเหตุการณ์
หนึ่งเหตุการณ์
มีหลายล้านเหตุผล่
ใช นั่นแหละค่ะ
อืม
ถึงมันก็เลยว่าเราก็ได้วางตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็ได้มีสติในการที่จะทำงานร่วมกันแต่เมื่อไหร่ที่
อืม อืม อืม
ตัวเองเกิดประสะขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะมีจิตที่มุนมัวอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะไม่ผาสุกแล้วก็ทำให้งานที่เราทำมันก็จะ
อืม
มันส่อออกมาข้างนอกหน้ามุ้ยอะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ใช่
ว่าคือต้อนรับขับแขก
ใช่แต่ที่ว่าด่านแรกของที่ว่าสำหรับคนที่มาเข้าค่ายนะคือเราอยู่ด่านแรกอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้อง ยิ้มเบิกบานตลอดนะคะ
อืม
ยิ้มเบิกบานฉะนั้นเราต้องคิดดี
อืม
ทำดีพูดดีค่ะ
เออคิดดีพูดดีทำดี
ค่ะใช่ใช่ ค่ะก็ตรงนี้ก็
ก็เลยทำให้เบิกบาน
ใช่ทำให้เราเบิกบานตลอดทั้งวันเลยนะแต่เหมือนว่ากรณีที่ว่าตัวเองที่จะชอบจะหลุดคำที่ว่าจะเตือนใจอยู่ตลอดเลยนะคะ
ได้ อืม อืม
สำหรับตัวเองว่าถ้าคิดสิ่งใด เอ้ยโทษนะคะถ้าอยากได้สิ่งใด
อืม
จงคิดสิ่งนั้นกับเพื่อน
สิ่งนั้นกับผู้
อื
นะคะโอเคค่ะ
มค่ะ ค่ะป้ารวมเป็นไงมั่งต่อ เบิกบานไหมตอนนี้
ก็เบิกบานตลอด <laughs> อย่างเมื่อวานนะคะเพื่อนสมาชิกจิตอาสามาเนี่ย ฝ่ายทะเบียนจะต้องมีสมุดลงทะเบียนใช่ไหมคะแต่ทีนี้
อืม
ตอนนั้นเพื่อนก็ยังไม่มาเวลามันก็เลทใกล้จะค่ำแล้วแต่ป้ารวมนี่กำลังล้างใบยะนางเพื่อจะเตรียมไว้
อืมอืม
ทีนี้มือมันก็เปียกถึงเวลาประชุมแล้วป้ารวมว่าเอาวางสมุดทะเบียนไม่ต้องไปเอา
อืมอืม
ก็คิดในใจว่าพร่องก็ได้ไม่พร่องก็ได้
อืม อืม
สบายใจจริง
อืม
ก็ขณะที่ประชุมก็มีเพื่อนๆมาทวงเอาสมุดลงทะเบียนบอกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ใจก็เบิกบานนะคะไม่ถือสาก็ขอบคุณน้องก็มาเตือนก็ธรรมดาถ้ามีอะไรพร่องก็มาเตือนกันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม อืม
ก็มันวางใจได้อะ
อืมอืมอืม
มันสบายใจจริงๆอ่ะมันเกิดมาจากความรู้สึกจริงๆและเรื่องหนึ่งก็คือห้องทะเบียนเราตอนนี้ไม่เป็นห้องทะเบียนค่ะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นมุมรกๆ <laughs> มันเป็นมุมรกๆเพราะว่าเราห่างหายการที่เราอยู่เราติดโควิดอยู่บ้านอยู่หลายเดือนแล้วก็ไม่ได้มารื้อมาปัดที่ฝุ่นเลยทีนี้มีเพื่อน
อืมอืมอืม
เขาดูไม่ได้ก็จะมาช่วยจัดที่ป้ารวมว่าถ้าทำงานคนเดียวป้ารวมไม่ทำจะต้องมีทีมก่อน
อืม ค่ะ
วันนี้ก็คุยเกริ่นๆแล้วถ้ามีเวลาเราก็จะไปเคลียร์ขี้ฝุ่นบ้างถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรารู้ว่าอะไรความสำคัญมากน้อย
อืม
ณตอนนี้เราเห็นว่าเรื่องนี้แหละเรื่องการใช้บททบทวนธรรมการอัดคลิปวิดีโอเพื่อสื่อให้กับการสื่อสาร
อืม
ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์มันสำคัญกว่าการไปจัดระเบียบที่ห้องทะเบียน
อืมอืม ค่ะ
ป้ารวมคิดอย่างนี้ก็เบิกบานแต่ว่าน้องชาลีคิดยังไงบ้างคะ
อืม
เรื่องห้องทะเบียนเรา
เหรอคะพออ๋อเมื่ออ๋อเดี๋ยวพัดเมื่อตอนค่ำที่ว่าพอลีมาถึงปุ๊บ
อืม
อืม
พี่เขาก็นั่ง ปริหารกันเรียบร้อย
อืม
ทุกคนก็นั่งรอแล้วก็เขาก็รู้ว่าคือพวกเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายทะเบียนเขาบอกว่า
เป็นฝ่ายทะเบียน
อืม
น้องลีทำไมไม่ไปเอาไอ้มาให้เขาจดหน่อยล่ะไม่เถอะถึงลีเขาบอกว่า
อืมแปลสมุดมา
ใช่เลยลีก็หันไปหาป้ารวม
อืม
ปกติป้ารวมเขาจะเป็นคนทำอยู่แล้ว
ปกติป้ารวมทำทำไมรอบนี้ป้ารวมไม่ทำ
อ่าใช่ใช่
ป้ารวมก็วางไง
ป้ารวม
ป้ารวมเพราะว่าจัด
ป้ารวมวาง
วาง
ลำดับความสำคัญแล้วป้ารวมก็จะบันทึกเมื่อไหร่ก็ได้ตรงนี้เพราะ
ค่ะค่ะ แต่ว่า
ระหว่างนั้นป้ารวมก็บันทึกไว้แล้วว่าใครมากี่คนเมื่อคืนก็ 44คนป้ารวมก็นั่ง
เออเออ
เออ
บันทึกและสาระสำคัญวาระประชุมป้ารวมก็บันทึกไว้
อืม
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยลอกมาใส่วันรุ่งขึ้นก็ได้
อ่าอ่า
ป้ารวมวางแต่ว่าอันนี้วางหรือยัง
วางแล้ว ยัง
เดี๋ยวนะคะพอตัวเองมานั่งปุ๊บแต่ว่าคือเพื่อนเพื่อนมิตรสายก็บอกว่าเออทำไมไม่ไปเอามาถึงก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปแต่ข้อลับนะคะก็เลยไปแย้มกับป้ารวมแต่ป้ารวมพอไปสะกิดป้ารวมปุ๊บป้ารวมบอกว่าอ๋อพี่ได้มาแล้ว47คน
อืม อืมอืมอืม
อ๋อเหรอพี่ครั้งนั้นเขาถือว่าเราบอกแล้วเราก็วางตรงนั้นแต่เราไม่ได้ก้าวที่พี่ไปเอามาไปแต่เราไม่ได้หนึ่งนั้นนะครั้งเมื่อวานลี
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่
ก็มีความรู้สึกว่าเออแสดงว่าตัวเองก็โอเคนะเราแค่
อืม อืม
ไปบอกเขา
อืมอืม
ไป
ไปบอกเฉยๆไปเตือน
บอกป้าอะไรแบบนี้ค่ะ
บางทีลืม
อืม
ถึงทีนี้ก็วางตรงนั้นนะคะในว่าทุกคนรู้แล้วว่าทั้งหมด47คนก็โอเคเราก็ไม่ได้ว่าต้องมีลายลักษณ์ตัวอักษรอะไรก็วางตรงนั้นนะคะก็ถือว่าไม่ได้
อืม อืม
อะไรนะชอบชังว่าจะต้องทำไม่ได้ต้องทำอะไรให้ได้ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนที่ว่า
ไม่ชอบไม่ชัง อืม
ก็แค่รับนโยบายว่าตรงนี้ต่อเราก็ได้ทำแล้วเราก็
อืม
ป้า
อืม
วางตรงนี้ได้
รวมนั่งบันทึกทุกคนที่เข้ามานะเมื่อคืน
ใช่
เดี๋ยว
44 วันนี้
เออเออเออค่ะ
47ก็มา
ค่ะ
2-3 ทุ่มแล้ว3คนก็เป็น47 คนค่ะ
ค่ะ
คือป้ารวมอะบันทึกอยู่แล้ว
บันทึกอยู่แล้วบันทึก
ใช่ป้ารวม
แต่ไม่มีคน
อยู่แล้ว
บันทึกอยู่แล้ว
แต่เราไม่รู้ว่าป้ารวมบันทึกเรา
เราไม่ได้สื่อสาร
ใช่
เราไม่ได้
ไม่ได้ขาดการ
ค่ะค่ะ
สื่อสาร
สื่อสาร
เราก็ไม่ได้นะแต่เรา
ค่ะ
อืม
ก็วางตรงนี้ได้นะคะถึงกรณีที่ว่าพอตอนเช้า ป้าหลวงก็สะกิดว่าน้องลี
เออ
ไปดูห้องทะเบียนหรือยัง
เอาทะเบียน
อืมป้ารวมสะกิด
เขาใช่เพราะปกติบ้านรวมกับลีนี่เขาจะ คือเราจะมีภาษากันบ่อยๆแต่เราก็ไม่ได้ <laughs> เป็นภาษาที่ว่าคืออ่านแต่ว่าเรียนเป็นคนที่ชอบถ้าทำอะไรก็ทำแล้วก็จัดให้เป็นระเบียบอะไรแบบเนี้ยถ้าเหมือนว่าเอาไปแล้วก็ต้องจัดให้เข้าที่อะไรเมื่อก่อนนะ
<laughs> อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เมื่อก่อนพอเดี๋ยวนี้คือพวกเราจะรู้ไต่กันตรงคนว่ารวมว่า
อืม
เราจะลื้อมาวางอะไรแบบนี้แต่ลีก็บอก
อืม
ใครเอามายังไม่เก็บทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยอะไรทำไมวางไว้แบบนี้
อืม
พอตอนหลังๆนี้เรา
ยึดดียึดดีตอนนี้เราวางดีเป็น
จะ ใช่ใช่ระวังเอาไม่เป็นไรเขาวางเดี๋ยวเขาก็เก็บเองอ่ะเขาจะไปไหนก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวเกก็มาเก็บเองอะไรแบบนี้เราก็เลยวางเราจะไม่เหมือนว่าพอเดินเข้าไปแวบๆไม่เป็นไรหรอกแค่ฝาดขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นได้จัดเพราะว่าปกติมันอยู่ในรังแค่ขี้ฝุ่นมันเกาะหรืออะไรแบบนี้ใบไม้ก็จะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เต็มอะไรแบบแค่มาปัดปัดก็โอเคแล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสเขามากอะไรแบบนี้มีงานอื่นที่เราต้องทำอีกเยอะอะไรแบบ
อืม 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 อืมอืม
ก็เราก็วางตรงนั้นได้นะ
อืม
เราก็วางก็จะไม่ตัวเองไม่ทุกข์แล้วก็เบิกบาน
ตอนนี้บททบทวนธรรมที่เราใช้ได้ก็คือ
ตั้งแต่ตอนเช้าโอเค
เออ
สุขทุกข์ทางใจแรงเท่ากับดินเท่าแผ่นดินใช่ไหมแต่สุขทุกข์ทางกายแรงเท่าจุดปลายเล็บอันนี้เมื่อกี้ที่เราพูดมาเป็นสุขทุกข์ทางใจใช่ไหมเราไม่ทุกข์แล้วเราทุกข์
เออ อืม
อ่า
อืม
แค่ฝุ่นปลายเล็บเอง
อืม
เหมือนที่น้องขวัญว่ากายนี้มีไว้เพื่อดับทุกข์ใจเท่านั้นกิจอื่นนอกนั้นไม่มีและสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำวันนี้คบและเคารพมิตรดีฝ่ายทะเบียนนะคะ
อืม อืม อืม
อ่าใช่
ใช่
ไม่โทษใครใจไร้ทุกข์ทำดีเรื่อยไปใจเย็นครับ
อันนี้สำคัญนะ
ทีมทะเบียนเรา 5-6 คนอ่ะ
อยู่ไหนนะครบแล้วเคารพมิตรดี
เนี่ยครบ
ข้อที่อะไรคะ
ข้อที่ 49
ข้อที่ 49ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะ
สำคัญมากเลย
ขวัญจะบอกพี่น้องว่าเวลาเราทำงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฐานไหนก็ตามเมื่อเราทำงานด้วยกันมันก็ต้องกระทบ
มี
กัน
ใช
ผัสสะมีผัส่สะ
มันเป็นภาษาให้กันและ
ใช่
ใช่ใช่
กัน ถ้าเราเคารพกัน เราจะเข้าใจว่าแต่ละคนมีฐานจิตแตกต่างกันถ้าเราเคารพกันแต่ถ้ามันไม่เกิดความเคารพมิตรดีมันจะเกิดการเพ่งโทษถือสา
อืม
มันก็จะทำให้
อืม
พอเวลาเราเพ่งโทษมันจะทุกข์หรือไม่ทุกข์
ถูก
ทุกข์นะคะ
ทุกเท่าแผ่นดินเลย
ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จึงสำคัญมากข้อ49เนี่ยค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดในโลกก็คือคบ
และเคารพมิตรดี
เราคบกัน
ค่ะ
แล้วเรามาทำงานร่วมกันและต้องเคารพด้วยนะคะ
ค่ะใช่
ไม่ใช่แค่คบอย่างเดียวนะพี่ลีนะ
ใช่
ตอนนี้ <laughs> กำลังหาว่าข้อไหน
อืม
ไม่ใช่แค่คบอย่างเดียวต้องเคารพมิตรดีและต้องไม่โทษใครด้วยแม้ทำงานกันสองคนนะคะพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ดีไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาเป็นแม่เป็นลูกเป
ไม่โทษค่ะ อืม
ใช็
น่เพื่อนกันนะคะคือคบและต้องเคารพในความดีของแต่ละท่านที่ท่านมาบำเพ็ญกับเรานะคะแล้วก็
เรามาตรงนี้เรามาทำดีเพื่อไม่เอาอะไรจากใครให้ได้และเราจะไปเอาดีจากเพื่อนอีกแล้ว
ใช่ ใช่นะคะเราต้องไปเอาดีที่ดีกว่า
คือเราก็จะโง่เท่าที่ยึดเท่าที่โง่เหมือนที่อาจารย์บอก
ใช่นะคะเนี่ย
อืม
เรามาวาง
คือบททบทวนธรรมทุกบทมันเชื่อมร้อยกันหมดเลยเชื่อมร้อยกันหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ย
มันเชื่อมร้อยกันหมดเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่โทษใครพอเราไม่โทษใครก็เราโทษใคร โทษใคร
เราไม่โทษใคร
เราไม่โทษใครเรา
แล้วโทษตัวเอง
เราไม่โทษตัวเอง
ก็เกิดอะไรก็จงท่องไว้
เราไม่เบียดตัวเอง
เกิดอะไรก็ท่องไว้
เกิดสิ่งใดจงท่องไว้กูเรา
กูทำมา
กูทำมากูเราฉันทำมาเนี่ยมันก็จะ
อืม
ทำให้เราทำดีเรื่อยไปใครจะทำอะไรก็เป็นวิบากของแต่ละชีวิต
อืม ใช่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 
แต่ส่วนที่เราทำคือเราเอาดีที่เหนือกว่าคือเราไม่โทษใคร
ค่ะ
เราแก้ไขที่ตัวเราเองนะคะนี่คือ
ตรงนี้มันไปตรงกับบททบทวนธรรมที่ว่า
ไปตรงกับอันไหนป้ารวม
หลักการทำดีอย่างมีสุข6ข้อหนึ่งรู้ว่าอะไรดีที่สุด
รู้ว่าใจไม่ทุกข์ดีที่สุด
ใช่ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดปรารถนาแล้ว
ใช่
ปรารถนา
ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นแล้วลงมือทำให้ดีที่สุด
ปล่อยวาง
ปล่อยวางแล้ว
ใช่
ก็ลงมือทำ
เช้ามาป้ารวมก็ลงมือทำอย่างดีที่สุดแล้วก็คือเอาสมุดให้เพื่อนเซ็นชื่อเรียบร้อย
ในระหว่างปล่อยวางนั่นแหละคือลงมือทำ
ลงมือทำแล้ว
ลงมือทำให้ใจเป็นยังไง
เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ขุ่นอะไรกับใคร
ใจ ทำให้ใจเบิกบาน ทำให้ใจไร้ทุกข์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ยินดีเมื่อได้ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ติดไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ทำดีที่สุด
นั่นแหละ
คือสิ่งที่ดีที่สุด
ที่ ดีที่สุด <laughs> ก็เห็นไหม
มันก็โอเคนะ ไม่มีอะไรไม่มี
ใช่
ไม่มีอะไร
อะไรหมอง
เหมือนคล้ายๆว่า
ต้องคาใจ
ไม่หมองไม่เป็นโรคซึมเศร้า
แต่
ไม่เป็น
เออไม่เหมือนถึงว่าในความรู้สึกของพอลีอ่านแล้วก็มันก็มีคำตอบอยู่ในตัวของมันแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราทำไม่ดีผลก็กลับมาหาเราไม่ดีใช่ไหม
<laughs> ไม่หมองไม่คาใจ
คืออันดับแรกทุกข์ใจก่อน
อ่าใช่ทุกข์ใจ
ทุกข์ใจเสร็จกายเป็นยังไง
จริง
กายสบายไหมพอทุกข์ใจ
ๆมันก็เครียด
กายก็ทุกข์เท่าแผ่นดิน
พอทุกข์ใจพอทุกข์เท่าแผ่นดินเสร็จกายมันก็ป่วยด้วยไง
กายป่วยใจป่วยก็นั้นแหละเป็นโรคซึมเศร้าที่ว่าต้องไปหาหมอ
นะคะ ค่ะทีนี้ก็นี่แหละค่ะขวัญก็กำลังจะบอกพี่น้องว่าบททบทวนธรรมเนี่ย มันเป็นคัมภีร์ชีวิต
มันเป็นยาที่มา
เป็นยารักษาโรค
ยารักษาโรคหมอที่ดีที่สุดคือตัวกันเองเราต้อง
ใช่
บททบทวนธรรมเหมือนกับยาที่ดีที่สุดที่มารักษาโรคใจเราได้ 70% นะอาหารแค่ 30% มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยมันเป็นนวัตกรรมที่เป็นบูรณาการที่อาจารย์หมอ
อาหาร
นำพาพวกเรา
ค่ะ
นะมันเป็นสุดยอดมันเป็นสุดยอดของการใช้ชีวิต
คือจริงๆ ถ้าเราแก้ใจได้ใช่
ค่ะ
ถ้าเราแก้ใจได้แก้ดินทั้งแผ่นดินได้แก้เหตุของโรคและเรื่องร้ายได้คือ
ใช่
มันอยู่ในยาเม็ดที่8
ใจที่ทุกข์ ยาเม็ดเลิศ
ยาเม็ดเลือด
เราก็จะสามารถแก้กายและก็เหตุการณ์ได้แม้เราแก้ไม่ได้เราก็ไม่แก้แต่ใจเราไม่ทุกข์ก็
ใช่ใช่ใช่
ใช
พอ
ใจเราไม่ทุกข์
่ใช่
นี่แหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาสรุปจบลงที่ข้อ121นะคะป้ารวม121นะ
มันมีทั้ง126 เม็ดอยู่
นี่126เม็ด126กะรัตนะคะเป็นเพชรเม็ดงามที่ทำให้พี่น้องพ้นทุกข์ได้เป็นลำดับลำดับเพียงแต่พี่น้องเนี่ย
ค่ะ
หมั่นทบทวนนะคะเราจะสรุปตอนท้ายลงที่หมอ ข้อ121คือ
หมอที่ดีที่สุดในโลกคือ
หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัว
ตัวเราเอง
เราเองบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องหลังจากที่เราไปติดตามการใช้บททบทวนธรรมของพี่น้องแต่ละท่านแต่ละท่านในชีวิตประจำวันนะคะพี่น้องอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้อยู่ที่ไหนไหนก็ใช้บททบทวนธรรมหรรษาพาพ้นทุกข์ได้ทุกสถานการณ์ น้องเจี๊ยบได้ประโยชน์ไหมวันนี้
ได้ค่ะ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าพี่น้องแต่ละคนใช้บททบทวนธรรมข้อไหนในการที่จะลด ปัญหาความทุกข์ใจของตัวเองค่ะ
เราได้เห็นสภาวะว่าการใช้บททบทวนธรรมเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้น้องเจี๊ยบว่าตอนที่เราเกริ่นเข้ารายการนะคะว่า ปัญหามันมีปัญญามากขึ้นจริงๆและไม่ได้มีปัญญามากขึ้นจริงๆแค่เราสองคน
ใช่
แต่เราได้ยืนยันกับ พี่น้องจิตอาสาหลายๆท่านที่เราตาม ไปถาม
ใช่ค่ะ
ผลก็คือมีปัญญามากขึ้นแล้วก็ทำให้ใจเป็นไง
ใจไร้ทุกข์ค่ะ
ใจไร้ทุกข์เป็นลำดับลำดับและร่างกายแข็งแรงขึ้นเป็นลำดับลำดับเช่นกันและที่สำคัญปัญหาทุกปัญหาของพี่น้องเนี่ยเป็นยังไงน้องเจี๊ยบ
คลี่คลายค่ะและเบาบางค่ะ
คลี่คลาย คลี่คลายเหมือนกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยบททบทวนธรรมจึงเป็นคลังปัญญาที่มีค่ามหาศาลที่สุดในชีวิตเลยของแต่ละชีวิตนะคะที่ควรจะนำมาทบทวนบ่อยๆซ้ำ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 นะน้องเจี๊ยบทบทวนบ่อยไหม
อืม ค่ะ บ่อยค่ะ อย่างน้อยก็เวลาที่มันกิเลสเข้าเนาะ
อืม
เวลามีผัสสะ
อืม
เวลามีวิบาก
อืม
เวลาที่มีความทุกข์แหละ
อืม
ทุกครั้งที่ทุกข์เราก็ใช้บททบทวนธรรมในการที่จะ
อืม อืม
มาลดทุกข์ใจของเรา
อืมแต่ก่อนที่เราจะสามารถดึงเข้ามาใช้ได้เราต้องขยันทำอะไร
ก็
มันถึงจะเข้าไปอยู่
หมั่น
ในความจำในสัญญาเรา
ทบทวนเรื่อยๆค่ะทบทวนซ้ำๆค่ะ
ต้องหมั่นทบทวนซ้ำๆนะคะพี่น้อง พอเราจำได้แม้จำข้อไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าขวัญเข้าใจมัน126ข้อแต่ให้พี่น้องสามารถดึงบททบทวนธรรมขึ้นมาใช้เวลาเราทุกข์ใจทุกข์กายได้ไม่ต้องไปกังวลว่ามันอยู่ข้อไหน
ค่ะ
แต่ให้เราทบทวนบ่อยๆมันจะเป็นอัตโนมัติเอง
ค่ะ
ไหมน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เป็นอัตโนมัติเองเวลาเราทุกข์ใจปุ๊บโอ้ใช้ข้อไหนนะ
ใช่เพราะว่าเวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจเนี่ยเราจะรู้โดยอัตโนมัติว่าเราจะใช้ข้อไหนในการที่จะมาลดทุกข์ของตัวเองค่ะโดยที่
อืม ใช่ เขาจะผุดขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือเขาเรียกเหมือนสุคูณพุทธะเลยนะ
ค่ะ
ว่าก่อนเราเคยท่องสุคูณ2 1 2 2 2 4ตอนนี้เราไม่ท่องเราจำได้ไหม
ไม่ได้
บทสุคูณอะแม่สองอะ
ได้อยู่นะ
ขนาดเราไม่ได้ท่องสุคูณเราท่องตั้งแต่ปไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ป2ปรวมมาป2ตอนนี้ขนาดเราไม่ได้ท่องแล้วแต่เรายังจำ2
เราก็ยังจำได้
1 2 2 2 4เรายังจำได้
ใช่
บททบทวนธรรมก็เหมือนกันนะคะเราท่องทบทวนทุกวันมันเป็นการทำเหตุแห่งวิมุตติ5พาหลุดพ้นดังนั้นเนี่ยพอเราท่องทุกวันทุกวันมันเข้าไปในความจำสัญญาความจำของเรา
ค่ะ
เวลาเราทุกข์ใจปุ๊บเราก็งัดสูตรคูณพุทธะนี่แหละขึ้นมาใช้ดับทุกข์ใจทุกข์กายของเรานั่นเองนะคะซึ่งพี่น้องแต่ละท่านก็มีสภาวะแต่ละท่านใช่ค่ะใช่ค่ะน่าประทับใจไหม
ใช่ ค่ะน่าประทับใจมาก
น่าประทับใจมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็รายการบททบทวนธรรมหรรษา
พาพ้นทุกข์
พาพ้นทุกข์วันนี้ก็เรานำสาระ พาพ้นทุกข์มาฝากพี่น้องพี่น้องก็อย่าทบทวนธรรมอย่างเดียวจงทบทวนธรรมแล้วกลับไปทำนะคะสำหรับวันนี้ขวัญกับ
เจี๊ยบค่ะ
ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะคะจะเริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ
เดินทำคำนึกดีมีใจไร้ทุกข์